นางไลฟ์สดนำพ่อวีหน้ายิ้มบานเปิงเซิงโยนะฮะน้องคอปเตอร์ วงศิลป์นะ ช่วงประมาณตีหนึ่งถึงตีสองนะคะน้องก็ได้เปลี่ยนอ่าก็ได้โพสนะฮะแคปชั่นนะฮะน้องคอปเตอร์ศิลปินผู้ไทย น้องคอปเตอร์วงศิลป์มุเจ้าขาเนาะโอ้ยเนาะเห็นหน้านางนางก็ยิ้มนางมีความสุขนะเห็นได้เลยนะฮะเออหน้าบ่เค็งบ่ตึงมุเจ้านะคะ อืมก็มีทางอ่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะก็มีทางคน ยินดีน้ำน้อง อืมและคนบ่ยินดีน้ำ คนตำหนิ คนดูถูกนะฮะมีหลายอันหลายอย่างนะฮะสังคมที่ ออกมาทางคอมเมนต์นะฮะสื่อออกมาทางคอมเมนต์นะมุเจ้า เนาะอ่าสมหญิงก็ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็ไปสังเกตการอยู่แต่ว่าสมหญิงก็บ่ได้อ่าแคปมาให้เบิ่งเด้อแค่จะเอาเล่ามาเอามาเล่าสู่ฟังนะฮะพ่ออ่าเป็นน้ำจิ้มมูเจ้าขานะคะแล้วก็สิเว้าถึงสำหรับคนที่คอมเมนต์ตำหนิน้องเนาะเออคนที่ยินดียินดีนำดีใจนำน้องนี่ก็เยอะแยะมากมายนะฮะแล้วก็ยังมีอีกคนที่บ่เห็นดีนำเนาะเออเป็นหยังคือบ่ไปเรียนหนังสือว่าซั่นว่าแม่นบ่เออหลายคนนะฮะหลายคอมเมนต์ก็ทำไมไม่ไปเรียนหนังสือล่ะช่วงวัยเรียนจังซี่เนาะอืม ถ้าถามสมหญิงก็คือเอ่อทาง พ่อวีนะครับพ่อวีรพงษ์วงศิลป์นะเพิ่นก็ได้บอกอยู่มื้อน้องเรียนหนังสือก็ให้น้องไปเรียนได้ตามปกติเลย เนาะไปอยู่นำพ่อพ่อบ่ปิดกั้นพ่อบ่มีพรมแดน ถ้ามีผู้มาจ้างงานน้องอยากไปรับงานแยกทางล่างหยังก็ไปเลยบ่มีขีดจำกัดแต่ว่าบ่ให้เสียงานเจ้าของทางพุ่นนะฮะเออในช่วงนี้ก็ถ้ามีงานจ้างงานหยังก็ไปโลดเรื่องเรียนก็คือเจ้าก็ไปเรียนเลยจังซี่เนาะอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องเรียนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับผู้ปกครองว่าผู้ปกครองจะวางแผนอย่างไร เนาะบางทีผู้ปกครองอาจจะวางแผนเอ่อสมมุตินะฮะอ่าสมมุติคุณย่าจะให้น้องไปอ่าเรียนกศนเอาการศึกษานอกโรงเรียนนะฮะและสังคมซุมื้อนี้ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะฮะสำหรับเด็กๆที่บ่ไปโรงเรียนยังเรียนบ่จบอีหยังประมาณนี้บ่ได้หมายถึงน้องนะฮะเพิ่นอาจจะให้น้องศึกษาการศึกษานอกโรงเรียนไปเรื่อยๆก็ได้เพราะอะไรเพราะนะฮะเพราะอาจว่านะนี่คือการคาดเดาคาดคะเนเพราะทุกคนต้องกินต้องใช้ต้องดำเนินการต้องดำเนินการชีวิตไปพุทธเจ้าค่ะอ่าเหมือนบ้านหลังที่ซื้อใหม่อาจจะซื้อแล้วแต่ยังไม่ผ่อนไม่หมดก็ได้อาจจะยังผ่อนอยู่ก็ได้เราก็ไม่รู้แม่นบ่สนะอืม เพิ่นอาจจะดำเนินการอ่าให้ทำมาหากินไปเรื่อยๆอ่าหรือเพิ่นจะสู้ไปอีกพาน้องเดินสายไปสามปี อ่าจบกศนมสามปุ๊บ อ่าน้องตอนนั้นน้องอาจว่าเออเดี๋ยวผมขอไปเรียนเด้อย่าเด้อเพิ่นอาจจะหยุดในการเดินสายเพราะมีต้นทุนแล้วเพิ่นอาจจะไปเรียนก็ได้หมู่เจ้าขานะฮะเออไปเรียนต่อจบมหกมหกมาแล้วเพิ่นอาจจะเออจบมหกแล้วเรา drop ไว้สักปีเออหยุดซะก่อนอย่าเพิ่งไปต่ออย่าเพิ่งสอบเข้ามหาลัยโอ้ซุมื้อนี่การเรียนมันบ่คือแต่ก่อนหมู่เจ้าขามันบ่ปิดกั้นเนาะเหมือนสมหญิงนี่จะไปสมัครเรียนมื้อนี้ก็ได้ปริญญาตรีปริญญาโทก็ตามแต่สำหรับแต่คนที่อ่าพร้อมและก็เข้าใจหมู่เจ้าขาแม่นบ่คะเนาะไอ้เรื่องที่บอกว่า อ่าต่อมาเรื่องที่คอมเมนต์บอกว่าโอ้ยร้องเพลงก็บ่จบร้องเพลงก็ลืมเนื้อร้องเพลงก็หลงคีย์นะคะมีคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเออมาเว้าเนาะเออ ถ้า ในมุมมองเนาะทุกคนก็ออกความคิดเห็นได้แหละนะฮะที่สมหญิงมาเว้านี่ก็บ่ได้ตำหนิผู้คอมเมนต์นะทุกคอมเมนต์ทุกการเมนต์คือนะฮะ เป็นคำอ่าคือเป็นคำคอมเมนต์ที่ให้เราไปปรับปรุงแม่นบ่ซั่นน้องก็สิได้เห็นย่าก็สิได้เห็นคือกันเด้คุณย่านะพวกพ่อวีพ่อเวอร์นี่เขามาเบิ่งคลิปน้องคลิปอะไรเกี่ยวกับน้องนี่เพิ่นก็สิเห็นนะฮะเออเพิ่นก็สิไปบอกสอนเอาละแม่เพิ่นก็สิตาเพิ่นก็สิเห็นแววละแม่ว่าเด็กคนนี้อืมคงทำได้เนาะเพิ่นค่อยกล้าตัดสินใจเพิ่นให้เป็นผู้เจ้าของวงเป็นผู้บริหารวงแม่นบ่ค่ะเพิ่นก็ต้องตัดสินใจดีแล้วก็ถูกละเออในมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อสิเป็นจังใดก็ตามสร้างคือชีวิตเฮานี่แหละเรารักใครสักคนเนี่ยเฮาต้องไปมีชีวิตครอบครัวกับเขานี่สองคนเนี่ย เราก็คิดว่ามันดีแต่วันข้างหน้าเราไม่รู้เลยว่าเราอาจจะได้เลิกกันแยกกันตอนไหน ในมือนี้เพิ่นก็เฮ็ดดีที่สุดเนาะเอ้ยแล้วก็เพิ่นก็บอกเลยว่ามีตำแหน่งให้น้องลงเวลาอ่าล่ำเลืองก็มีให้น้องออกฉากได้โอ้ยเบิ่งไปยิ้มไปนะคะดีใจนำน้องโอ้ยดีใจหลายนะฮะเราตอนสิจบไล่เนาะ ตอนจะจบไลฟ์นี่เห็นน้องเพิ่นอัน อ่าเป่าแคนให้พ่อวีล่ำหมู่เจ้าเอ้ยเนาะเออหลายคอมเมนต์หลายคนว่าน้องเป่าแคนจบพอเพลงบ่ว่าซั่นนะเออพอวีร้องบ่จบซ้ำนะฮะพอพอวีลืมเนื้อบ่ได้ร้องโดนว่าซั่นว่าน่ามองเห็นเลยเลยว่าน้องเป่าจบอย่างแน่นอนนะฮะคนบ่เห็นนำบ่เห็นดีเพราะว่าสมหญิงอวยเนาะสมหญิงพูดตามเนื้อผ้าหมู่เจ้าค่ะตามที่รับรู้ตามที่เห็นตามที่ทราบเนาะเรื่องเกี่ยวกับนะฮะที่เพิ่นจะไปอ่าอยู่วงหมอลำวงใดวงใดก็ตามสร้างนะฮะเออหลายคนก็สิมองว่าเอ่ออาจจะวางแผนไว้แล้วก็เลยลาออกก่อนนู่นนี่นั่นนะฮะเอ่อบ่ กะมันอาจจะเป็นจริงก็ได้บ่เป็นจริงก็ได้นะฮะทุกคนมีมีหน้าที่คิดแต่ถ้าสำหรับเรานะฮะแล้วเรามองกลับมาหาย้อนกลับมาหาตัวเราถ้าเราออกจากบริษัทเนี้ยเนี่ยเราทำงานอยู่ตรงเนี้ย เราได้ลาออกแล้ว คุณสิมานั่งซื่อๆติแล้วคุณสิกินหยัง คุณกินแกบได้บ่กินข้าวกับเกลือได้ยี่บ่คนเราก็ต้องดิ้นรนหาที่ใหม่ทำงานเซ่แม่นบ่ค่ะนี่เด้อนะคะ คลิปนี้นะฮะกาเป็นการเว้าสู่กันฟังหมู่เจ้าขาแล้วกะบางคนอาจจะมองบ่เห็นในมุมมองนี้ แต่บางคนถ้าไม่เปิดรับไม่ใจกว้างไม่มองบวกเฮาก็สิคิดแต่คือเก่าคิดแต่แบบเดิมคิดแต่แบบเดิมหั่นนะแต่ทุกอย่างทุกไปเพิ่นก็บ่เคยลืมนะฮะไม่เคยลืมบอสบิ๊กนะอ่าน้องยาเพิ่นก็โพสต์ถึงบอสบิ๊กขอบคุณที่มีมื้อนี้เพราะบอสบิ๊กหมู่เจ้าขาจริงไหมคะ <laughs> เดี๋ยวมาเว้าใหม่พี่น้องขามีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ข่าวคราวสิเป็นจังใดไปจังใดถ้าหมู่เจ้าบ่กดติดตามหนูไว้หมู่เจ้าจะพลาดนะฮะหรือทั้งนี้ทั้งนั้นเขาไม่เห็นคลิปหนูแล้วกดไลค์ไว้รับรองบ่พลาดอย่างแน่นอนค่ะ